จินตนาการดูสิ ทีมสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ 42 ของจีนกำลังออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้เพื่อเริ่มภารกิจที่น่าตื่นเต้นและสำคัญยิ่งในการเปิดเผยความลึกลับของทวีปแอนตาร์กติกาที่หนาวเหน็บและห่างไกลนี้มันเป็นการผจญภัยที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทางแต่ยังเกี่ยวกับการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์ระดับโลก แต่มาดูความลึกซึ้งของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ทีมสำรวจชุดนี้ได้ออกเดินทางจากนครเซี่ยงไฮ้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ โดยภารกิจครั้งนี้คาดว่าจะใช้เวลานานกว่า 7 เดือนเต็ม และพวกเขาจะเดินทางกลับถึงจีนในเดือนพฤษภาคมปี 2026 นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างการสำรวจและการวิจัยที่ยาวนานเพื่อให้เราเข้าใจโลกของเราได้ดียิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นนักวิจัยจะเผชิญกับอุณหภูมิที่ต่ำเฉียดศูนย์และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาทำให้ทุกขั้นตอนต้องอาศัยการวางแผนที่รอบคอบมาก เรือตัดน้ำแข็ง2ลำของจีนคือเสวี่ยหลงและเสวี่ยหลง 2 จะทำหน้าที่ลำเลียงอุปกรณ์สำคัญและนักวิจัยทั้งหมดไปยังพื้นที่สำรวจในทวีปแอนตาร์กติกาทีมนี้ประกอบด้วยสมาชิกมากกว่า 500 คนจากสถาบันกว่า 80 แห่งในประเทศจีนรวมถึงนักวิจัยนานาชาติจากกว่า 10 ประเทศเช่นไทยชิลีและโปรตุเกสเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศด้านวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งขึ้นนี่คือตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมกันข้ามพรมแดนเพื่อแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์ที่ส่งผลต่อทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะช่วยให้มนุษยชาติเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต เวฟูเฮหัวหน้าคณะสำรวจขั้วโลกใต้ชุดที่ 42 ได้กล่าวถึงภารกิจหลักๆที่น่าสนใจมากภารกิจแรกคือการสร้างและปรับปรุงระบบสนับสนุนการทำงานที่สถานีฉินหลิงเพื่อยกระดับความสามารถในการดำเนินงานและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้นกล่าวคือพวกเขาจะทำให้สถานีแห่งนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นการติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ที่ช่วยให้การวิจัยในสภาพอากาศหนาวจัดเป็นไปได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำยิ่งขึ้น ภารกิจที่ 2 คือการสำรวจและสังเกตการณ์ในพื้นที่สำคัญต่างๆ เช่นคาบสมุทรแอนตาร์กติกและทะเลอามุนเพื่อศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อระบบนิเวศในมหาสมุทรใต้นี่เป็นส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าเพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ได้ส่งผลแค่กับอากาศร้อนขึ้นแต่ยังกระทบต่อชีวิตใต้ทะเลด้วยเช่นปะการังใต้ทะเลที่เริ่มเสื่อมโทรมหรือการเคลื่อนไหวของน้ำแข็งที่อาจนำไปสู่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นทั่วโลกทีมสำรวจจะรวบรวมข้อมูลเพื่อช่วยให้เราพัฒนาแนวทางป้องกันที่ยั่งยืน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป ภารกิจที่ 3 คือการนำอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นมาใช้ในขั้วโลกใต้โดยจีนมีแผนที่จะทดลองเจาะและเก็บตัวอย่างจากทะเลสาบที่อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งหนามากกว่า 3,000 เมตรเป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่เป็นการทดสอบที่ท้าทายมากเพราะการเจาะน้ำแข็งหนานับพันเมตรต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนตัวอย่างรวมถึงการทดสอบสมรรถนะของรถ6ล้อรุ่นสโนลีโอพาร์ดและเครื่องลากแบบไฮดรอลิกกำลังสูงซึ่งทั้งหมดนี้จีนพัฒนาและผลิตขึ้นเองทั้งหมดนี่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้า ทางเทคโนโลยีของจีนที่ไม่หยุดนิ่งและอาจนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในพื้นที่อื่นๆ เช่นการสำรวจอวกาศหรือการสำรวจใต้ทะเลลึก สถานีฉินหลิงในทวีปแอนตาร์กติกาได้เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2024 และมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการวิจัยของจีนในพื้นที่ขั้วโลกใต้การเดินทางครั้งใหม่นี้จึงถือเป็นอีกก้าวสำคัญของจีนในการเสริมสร้างศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกในขั้วโลกใต้แต่เอาเถอะนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งนะครับ เพราะการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมของจีนในแอนตาร์กติกาอาจถูกมองว่าสะท้อนถึงความพยายามในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนหรือทรัพยากรในอนาคตบางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นมิตรแต่คนอื่นๆอาจวิต กว่ามันจะนำไปสู่ความตึงเครียดระหว่างประเทศคุณคิดว่าการสำรวจของจีนในขั้วโลกใต้จะส่งผลต่อการเมืองระหว่างประเทศอย่างไร หรือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมโลกแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างและบอกเราว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้สิครับ